อ่านสะกดคำ สระแอะมีกอสะกด กอแอะกอแกก ขอแอะกอแขก คอแอะกอแคก งอแอะกอแงก จอแอะกอแจก ฉอแอะกอแฉก ชอแอะกอแช็ก ซอแอะกอแซก ดอแอะกอแดก ตอแอะกอแตก ถอแอะกอแถก ทอแอะกอแท็ก นอแอะกอแน็ก บอแอะกอแบก ปอแอะกอแปก ผอแอะกอแผก ฝอแอะกอแฝก พอแอะกอแพ็ก ฟอแอะกอแฟก มอแอะกอแม็ก ยอแอะกอแยก รอแอะกอแรก ลอแอะกอแลก วอแอะกอแวก สอแอะกอแสก หอแอะกอแหก อแอะกอแอก